สวัสดีค่ะ วันนี้มานอนเปลสองคนกับน้องไม้นะคะ คุณป้ากับน้องไม้ค่ะ มานอนเปลนะคะ มานอนเปลเล่นค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องไม้นอนเปลเหรอคะ
เออ
จ้า จ้ากัน
นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะลองเพลงให้ เอฟ ซี ฟังกัน
ของลาบ้าน
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดุยน่ะ ไปเลย ไปเลย
หันมาทางนี้หันมาทางกล้องนะ
จู เออ อือหือ ยังไง